นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 679 กับชื่อตอนถึงเวลาแล้ว หลังจากที่ทุกคนได้ทราบนะครับว่าชายชราที่อยู่ตรงหน้านี้แท้ที่จริงแล้วคือปรมาจารย์แห่งจินถิงซานทุกคนต่างก็ตกตะลึง มีหน้าล่ะชายคนนี้ถึงแข็งแกร่งนัก ในฝั่งของซูหนานนะครับที่รู้สึกเขินอายเขานั้นจำปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายอันดับหนึ่งของโลกไม่ได้ด้วยซ้ำไป และที่สำคัญนะครับคนที่ดูเหมือนว่าจะเสียใจมากที่สุดคงจะเป็น เซียนหยุนของเรานะครับ เซียนหยุนนั้นถึงกับเสียการทรงตัวเขาพยายามทรงตัวอีกครั้งก่อนจะบ่นพึมพำนี่ข้าพลาดโอกาสไปแล้วอย่างนั้นเหรอนี่ข้าพลาดอะไรไปไม่มีใครสนใจผู้ฝึกยุทธหนุ่มอีกต่อไปนะครับมีเพียงแค่เซียนหยุนเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองพลาดโอกาสสำคัญไปใช่แล้วครับก่อนหน้านี้ศาลาจินถิงซานเป็นสำนักที่เข้มงวดกับการรับศิษย์สาวกมาโดยตลอดหลังจากที่รับฟานสงและโจจี้เฟิงรวมไปถึงเหล่าผู้ฝึกยุทธหญิงจากตำหนักเยียนเย่ หรือวังจันทราเข้าร่วมศาลาจินถิงซานก็แทบไม่รับใครอีกเลยสาวกทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงก้องโลกและแน่นอนนะครับว่าชื่อเสียงของปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายอันดับหนึ่งแห่งจินถิงซานเป็นที่รู้จักของทุกคนในยุทธภพทว่าน่าเสียดายมันสายเกินไปแล้วเซียนหยุนของเราเขาเพิ่งปฏิเสธชายชราตรงหน้าไปก่อนหน้านี้ราชสีห์หนุ่มผู้เดียวดายเห็นทีเขานั้นนะครับต้องเดียวดายต่อไปสือวูยานะครับบินมาก่อนจะพูดขึ้น ท่านอาจารย์สั่งให้เราปกป้องที่นี่ ฟาลีเทียนหันไปมองมันที่อยู่ตรงหน้านะครับนี่ก็นานแล้วสินะที่ข้าไม่ได้ยืดเส้นยืดสาย เล่งลัวเรามาวัดกันดีกว่าว่าใครจะจัดการกับสัตว์ร้ายพวกนี้ได้มากที่สุดกัน เฮ้อเล่งลัวได้ฟังแบบนั้นกำหมัดแน่นย่อมได้ เล่งลัวหายวับไปจากสายตาของทุกคนเขาปรากฏตัวอีกครั้งใกล้ๆกับมาแมนหรือมันนะครับเล่งลัวเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก่อนจะเรียกอวตารร้อยวิถีพลังอวตารหกกีบที่ไร้ซึ่งดอกบัวปรากฏตัวขึ้นเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวนะครับเล่งลัวก็จัดการเหล่ามันตัวน้อยไปได้นับร้อยตัวเฮ้เฮ้ เอาจริงตั้งแต่เริ่มเลยสินะข้าเองคงยอมแพ้ไม่ได้หรอกฟาลีเทียนโยนขวดน้ำเต้าทองคำอาวุธคู่กายออกมาขวดน้ำเต้านะครับเพิ่มขนาดจนบดบังแสงจากท้องฟ้าฟาลีเทียนนอนเอนตัวลงก่อนที่จะพูดออกมาอย่างหงุดหงิดเอาแล้วนะกระบวนท่าดื่มด่ำภูผามัดไม่ไร สิ้นสุดเสียงนะครับคลื่นพลังงานรอบตัวเขาก็เริ่มผันผวนตูม มาเมนกว่า1 ใน 3ถูกจัดการในทันที ทุกๆคนที่อยู่แถวนั้นสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะครับและคลื่นโมเมนตัมอันรุนแรงผู้อาวุโสสองคนนั้นเฉียบขาดมันเป็นการเคลื่อนไหวที่แตกต่างจากผู้ฝึกยุทธในเมืองอย่างสิ้นเชิงทั้งสองคนต่างก็เคยเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร8กลีบมาก่อนในตอนนี้พวกเขาฝึกฝนใหม่อีกครั้งจนมีพลังอวตาร6กลีบความแข็งแกร่งของพวกเขาในตอนนี้ไม่ได้ต่างไปจากผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กลีบเลยทั้งคู่สามารถจัดการกับมาแมนได้อย่างง่ายดายข้าเองก็จะแสดงฝีมือด้วยซูยูซูนะครับจับไม้เท้าขดมังกรเอาไว้แน่นและแล้วไม่นานเครื่องรางส่องแสงเริ่มลอยขึ้นไปในอากาศตัวอักษรขนาดใหญ่ลอยเข้าหามาแมนเครื่องรางทุกชิ้นสามารถจัดการกับมาแมนได้อย่างมั่นใจแม้แต่มือธนูระดับเทพเองยังเทียบกับความสามารถของซูยูซูไม่ได้การโจมตีของนางสามารถเข่นฆ่าเป้าหมายได้อย่างแม่นยำหลังจากนั้นทุกคนก็หันไปมองผู้อาวุโสอีกคนนั่นก็คือฮั่ววูเต๋าฮั่ววูเต๋ากระแอมก่อนจะพูดออกมา ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสทั้งสามน่าตกตะลึงจริงๆข้ารู้สึกภาคภูมิ อีก็อย่างที่เรารู้กันนะครับฮั่ววูเต๋านั้นไม่ใช่สายโจมตีเขาก็เลยตอนนี้นะครับได้แต่ยืนมองเมื่อเราสาวกจินติงซานเริ่มเคลื่อนไหวทุกสิ่งอย่างเริ่มคลี่คลายในไม่ช้ามาเมนถูกสังหารจนหมด ซือวูหยาพยักหน้าในขณะที่บินไปด้านบนของกำแพงเมืองในตอนนั้นนะครับผู้ฝึกยุทธหนุ่มเซียวหยุนราชสีห์เดียวดายก็ได้ก้าวออกมาเพื่อทักทายซือวูหยาสวัสดีครับท่านเจ็ด ซือวูหยาก็งงนะครับไอ้นี่มันเป็นใครเจ้าคือเป็นธรรมดาที่ซือวูหยาจะไม่รู้จักเขา เซียวหยุนนะครับกระแอมกระอืมก่อนที่จะพูดขึ้น ท่านอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้นะท่านเจ็ดแต่ว่าก่อนหน้านี้นะผู้อาวุโสจีต้องการรับข้าเป็นศิษย์สาวกของจินทิงซานข้าสงสัยว่า ไม่ทันได้พูดจบนะครับเมื่อได้ฟังแบบนั้นสู้นานก็ได้ขมวดคิ้วแต่น่าเสียดายซือวูหยาไม่ปล่อยให้เซียวหยุนได้พูดจบเฮ้ออาจารย์ของข้านะเข้มงวดกับการรับสาวกเสมอมาถ้าหากเขาสนใจเจ้าจริงๆแล้วก็เจ้าคงไม่ได้มาพูดกับข้าแบบนี้แน่เซียวหยุนนะครับได้แต่ <laughs> บีบน้ำตานะครับไม่เซียวหยุนได้แต่เสียดายโอกาสนะครับและเมื่อซูหนานมองมาที่เขาหัวใจของเซียวหยุนก็จมอยู่ในความสิ้นหวังภาพตัดมาที่ในฝั่งของลู่โจที่ไล่ตามมาแมนยักษ์ทั้งสอง ถ้าหากมาแมนบินไปเพียงลำพังลู่โจคงตามไม่ทันแต่ก็เพราะว่ามาแมนตัวนั้นกำลังพามาแมนอีกตัวที่ได้รับบาดเจ็บมาด้วย เพราะแบบนั้นความเร็วของมันจึงลดลงยิ่งไปกว่านั้นพื้นที่ที่มันหนีเต็มไปด้วยต้นไม้สูงการหลบหลีกต้นไม้เป็นอะไรที่ทำให้ความเร็วของมันลดลงมันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องพุ่งชนต้นไม้ใหญ่เพื่อสร้างเส้นทางให้กับตัวเอง มันจะหนีไปไหนกันแน่ ลู่โจปล่อยพลังฝ่ามือยิงตามหลังไปอีกครั้ง พลังฝ่ามือสีทองชนเข้ากับปีกของมาแมน ในที่สุดมันก็ตกลงสู่ป่า การโจมตีของลู่โจทำให้ขนของมาแมนจำนวนมากหลุดออก ตัวผู้กับตัวเมียอย่างนั้นเหรอ นกตัวผู้ได้รับบาดเจ็บ นกตัวเมียพยายามจะช่วยมัน พวกมาแมนตัวเมียพยายามกระพือปีกอย่างบ้าคลั่ง มันพยายามบินออกจากป่า ลู่โจเรียกอวตารร้อยวิถีดอกบัวแปดกลีบพร้อมกับใช้สุดยอดวิชาเคลื่อนย้ายปรากฏตัวเหนือมาแมนอย่างรวดเร็ว รับไปซะ ลู่โจปล่อยพลังฝ่ามือ ฝ่ามือของเขาเต็มไปด้วยแสงสีน้ำเงินเข้มข้น การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วดุจดังสายฟ้า ลู่โจไม่ได้ใช้ฝ่ามือสละปัญญานะครับ เขาเลือกที่จะใช้พลังฝ่ามือพุทธหัตถ์แทน บุ้ม พลังฝ่ามือกระแทกเข้ากับหัวของมาแมน มาแมนนั้นส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด แกรก และแล้วมันก็ร่วงลงสู่พื้น ตูม มาแมนกระแทกผ่านต้นไม้หลายสิบต้นก่อนที่จะตกลง ลู่โจดึงอวตารกลับก่อนที่จะลอยเหนืออยู่มาแมน 10 เมตร ข้าไม่มีวันยกโทษให้แก ก่อนที่ลู่โจจะโจมตีมาแมนนะครับ ในตอนนั้นเองจู่ๆกับมีคนคนหนึ่งปรากฏจากป่าที่อยู่ด้านหลังของมาแมน ชายวัยกลางคนสวมใส่ชุดเกราะที่ดูคุ้นตาและผ้าโพกหัวสีแดง เขานั้นได้พูดขึ้น ช้าก่อน ลู่โจเหลือบมองชายวัยกลางคนนี้นะครับ บุรุษปริศนาได้เงยหน้าขึ้นเหลียวมองลู่โจ เขาดูอย่างพอใจก่อนจะพยักหน้า เฮ้อ ท่านจะต้องมีพลังล้ำลึกมากพอจนสามารถจัดการกับมาแมนนี้ได้ ลู่โจถามอย่างไม่สบอารมณ์ แล้วเจ้าเป็นใครกัน ถ้าหากท่านยอมปล่อยเจ้าพวกนี้ไป ผู้อาวุโส ข้าคงจะต้องขอบคุณมาก ชายวัยกลางคนตอบกลับ หืม พวกมันโจมตีเมือง แล้วทำไมเจ้าต้องปกป้องพวกมันด้วยกัน ลู่โจถาม แล้วทำไมท่านต้องเอาชีวิตพวกมันล่ะ ผู้อาวุโส ชายวัยกลางคนตอบคำถามอีกครั้ง พวกมันไม่สมควรถูกฆ่างั้นเหรอ ลู่โจกล่าว ใช่ ชายวัยกลางคนกำลังพูดนะครับ อธิบายต่อ ลู่โจไม่สนใจ เขาไม่รอให้เสียเวลา ในเมื่อศาลาจินถิงซานตัดสินสิ่งใดในโลกแล้ว เจ้าไม่มีสิทธิ์ออกความเห็น ลู่โจตั้งใจเน้นคำว่าศาลาจินถิงซานเป็นพิเศษนะครับ เป็นไงล่ะ กลัวจนฉี่ราดล่ะสิ ลู่โจคิดในใจ ลู่โจคิดผิด ชายวัยกลางคนไม่ได้ตกใจอะไรเลยแม้แต่น้อย ผู้อาวุโส ข้าคิดว่ายังไงเราก็ควรไว้ชีวิตพวกมัน ลู่โจขมวดคิ้ว เจ้านี่ไม่กลัวศาลาจินถิงซาน เป็นผู้ฝึกยุทธที่รักสันโดษที่ทิ้งเรื่องทางโลกอย่างนั้นเหรอ เลยไม่รู้จักชื่อนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงกันที่เขาไม่รู้จักศาลาจินถิงซาน แล้วเจ้าต้องการให้ข้าทำยังไง ลู่โจถาม ผู้อาวุโส การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี ยังไงซะ ชายวัยกลางคนลอยอยู่ระดับเดียวกับลู่โจ ในตอนนั้นเองนะครับ ลู่โจก็สังเกตเห็นชุดเกราะของชายคนนั้นมีอักขระสีแดงสลักอยู่ ลู่โจเริ่มตระหนักได้ เขานั้นเริ่มจับต้นชนปลายถูก เจ้ามาจากดินแดนดอกบัวแดงสินะ โอ้ ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ชายคนนั้นนะครับตกตะลึงเล็กน้อย ตัวเขาที่ได้ฟังถามออกมาอย่างประหลาดใจท่านรู้จักดินแดนดอกบัวแดงด้วยอย่างนั้นเหรอ ช่างบังเอิญอะไรเช่นนี้ ถ้าหากเป็นคนอื่นคงไม่มีใครจับสังเกตเห็นชุดเกราะสีแดง ทั่วทั้งดินแดนหยานแห่งนี้นะครับ มีเพียงชาวศาลาจินติงซานเท่านั้นที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับชุดเกราะ สีหน้าของลู่โจดูเคร่งขรึม แล้วเจ้ามายังดินแดนหยาน ดินแดนดอกบัวทองคำของเราได้ยังไงกัน <coughs> ชายวัยกลางคนไม่ได้ตอบนะครับ เขาเลือกที่จะถามกลับแทน แล้วท่านรู้เรื่องดินแดนดอกบัวแดงได้ยังไง ตอบข้ามาซะ ลู่โจตะคอก เฮ้อ ดูเหมือนว่าข้าคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกำจัดท่านละนะผู้อาวุโส ท่านรู้มากเกินไป ชายวัยกลางคนนะครับ ตอนนี้ในเมื่อตัวตนของเขาเปิดเผยออกมาแล้ว สิ้นสุดเสียงพูดเขาก็เต็มไปด้วยจิตสังหาร ฟูน ชุดเกราะของเขาส่งแสงสีแดง ชายคนนั้นเรียกพลังอวตารร้อยวิถีออกมา มันเป็นพลังอวตารโลกุตรกายร้อยวิถีดอกบัวแปดกีบสีแดง ลู่โจเองก็ใช้สุดยอดวิชาเคลื่อนย้ายโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาปล่อยฝ่ามือไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว พลังฝ่ามือไร้ความกลัวของลู่โจเปล่งประกายเป็นสีน้ำเงินจางๆ ชายวัยกลางคนก้าวไปข้างหน้าและเลือกใช้ฝ่ามือเช่นกัน บุ้ม พลังฝ่ามือชนกัน ตูม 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 ชายวัยกลางคนนะครับ กระเด็นกลับมา เขาชนต้นไม้กว่าหลายสิบต้น ชุดเกราะของเขาส่องแสง ลายสลักสีแดงบนเกราะระเบิดพลังออกมา สีหน้าของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เก้ากีบอย่างนั้นเหรอ ชุดเกราะสีแดงนี้นะครับ จะส่องแสงสว่างวุบวาบ ก็ต่อเมื่อถูกการโจมตีของผู้ที่มีพลังอยู่ในระดับอวตารดอกบัวเก้ากีบเท่านั้น ชายวัยกลางคนคนนี้เลยคิดว่าลู่โจเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบที่แท้จริงนั่นเอง ชายวัยกลางคนเงยหน้าขึ้น ในตอนนั้นเองลู่โจก็กำลังมาใกล้ เขาแสดงสีหน้าดีใจออกมา ฮ่า ท่านรนหาที่เองนะ ลู่โจใช้อาวุธนิรนามนะครับ พันตาข่ายสีแดง ลู่โจไม่รอช้า ใช้พลังฝ่ามือโจมตีต่อ ชายวัยกลางคนคิดว่าพลังชุดเกราะของเขาจะสามารถหยุดลู่โจเอาไว้ได้ เขาไม่คิดเลยว่ามันจะถูกฟาดฟันอย่างง่ายดาย ชายวัยกลางคนตอบโต้ไม่ทัน เขาถูกพลังฝ่ามือโจมตีซ้ำไปเต็มๆ ตูม ตูม ชายวัยกลางคนกระเด็นไปชนต้นไม้อีกหลายครั้งก่อนจะตกลงสู่พื้น สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายต่างกันเกินไป ลู่โจเอามือลูบหนวดเขาก่อนจะก้าวมาข้างหน้าอย่างไม่พอใจ เอาละนะ ทีนี้ก็ถึงเวลาตอบคำถามของข้าแล้ว